อืมตอนปลาแดกนั่น สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ขุสุขคนครับพ้อกับผมคนฟากชีคือเก่า มื้อนี้ได้เมนูครับ บักม่วง บักม่วงน้อยครับได้มาว่าน ได้ปุ่มหนึ่งหายากๆบักม่วงน้อยเอามากินส้มครับกับแจ่ว ครับ แจ่วปลาร้าปลาแดก มีหัวหอมครับเอามาแก้ส้ม มามาพี่น้อง อืม อืม อากาศร้อนๆยาผสม ใส่เบิดหน่วย อืม อืมผมครับ หน่วยหน่อยซ้ำนี่สมคักเลยครับนี่ อืมตอนปลาแดกนั่น บักม่วงน้อยปีนี้ หายาก บ่เป็นหน่วย ส้มคัก ตอนปลาแดก อืม หวาน อีกจักหน่อยเนาะ เอากินได้บ่ได้ หวาน เอา จักหน่อยก็ได้ เอา ว้าย ส้มคัก เอาละครับพี่น้องมัน กินหลายไป หมกม่วงน้อย เป็นหน่วยปีละเทื่อ หายากครับ ปีนี้ บ่ค่อยเป็นหน่วย ครับก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ